ไหน
ไปขึ้น บี ที เอส มั้ง
บี ที เอส โอเค ไปลุย
เส้นแบบนี้ประจำไม่ต้องห่วง
อ๋อ บันไดสูงนะ
วันนี้แม่เจี๊ยบพาพี่เยลลี่มาตะลุยเมืองกรุงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการขึ้น บี ที เอส ครั้งแรกเลยนะคะ เด็กตื่นเต้นมากๆเลย ที่สำคัญคุณแม่ก็ไม่ได้เข้ากรุงมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ห่วงกลัวพาลูกหลงทางนี่แหละค่ะ วันนี้จะไปไหนมาดูกันค่ะ
แกแม่ดีใจมากอ่ะ พาลูกมาถูกทาง แต่สภาพลูกนั้น เหงื่อแตกหลังกรุงเทพต้องเดินนะ นี่เลยเราจะมาตรงนี้นะคะ ท้องฟ้าจำลองศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะคะ กรุงเทพนะ ไปเร็วด่วนเลย เราจะดูรอบ สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวไปไม่ทัน ที่นี่เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ ถ้ารอบประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่สถาบันก็รอบ สิบโมงกับอีกทีบ่ายสามเลย เราจะมาดูรอบ สิบโมงนะ ปิดทุกวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ อย่ารีบถ่ายรูป จังเลยนั่นไงจุดจำหน่ายตั๋วไปเลยจำหน่ายตั๋ว
สำหรับบัตรเข้าชมนะคะ ก็จะมีสองส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนของท้องฟ้าจำลองค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นส่วนแสดงนิทรรศการวิทยาศาสตร์นะคะ ในส่วนของท้องฟ้าจำลองนะคะ นอกจากจะมีโรงภาพยนตร์แสดงตามรอบแล้วนะคะ ก็ยังมีนิทรรศการแสดงความรู้ต่างๆด้วยนะคะ โดยรอบเลยนะคะ เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจเด็กๆมาก ตอนนี้แม่เจี๊ยบนะคะ ก็
เยลลี่เป็นไงบ้าง
เข้ามาในโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ พี่เยลลี่กับแม่ตื่นเต้นมากๆเลยนะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ให้เงียบนะคะ เพื่อที่จะ
เยลลี่นั่งคู่แม่ไหม
ไม่รบกวนผู้อื่นนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบกับพี่เยลลี่จะพาไปชมบรรยากาศข้างนอก ตอนนี้ขอดูภาพยนตร์ก่อนค่ะ
ต้องมาเล่นอันนี้ไหมคะ
อันนี้ก็คือ ลิลลี่อยู่ราศีอะไร ดูที่วันเกิดหนูอ่ะ หนูเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในช่วงนี้ใช่ไหม กดดูสิ ป้าเขาให้โอ้เยลลี่อยู่ราศีอันนี้ เยลลี่ไม่เห็นกลุ่มดาวตัวเองในท้องฟ้าเลยเนาะ นี่ส่วนประกอบของดวงอาทิตย์ โอ้โห มันเป็นก๊าซเนาะ
จับได้ไหม
โอ้ มันเป็นก๊าซ ว้าว อะไรอ่ะ เห็นอะไรบ้าง
หนูเห็นแบบพวกอะไรพวกนี้ด้วย
เห็นอะไรบ้าง มันต้องดูสองตาพร้อมกันลูก ถ้าดูสองตาพร้อมกันมันจะเห็นภาพข้างในเป็นสามมิติ อย่าเอาปากไปชิดนะ โอ้ อ่านไหมไม่อ่านให้ฟัง และที่ทางช้างเผือก อันนี้ดาวพฤหัส กูไม่สนใจ สีของอุกกาบาต อ่าไม่อยากเล่า เขาบอกสีของอุกกาบาตมันขึ้นอยู่กับก๊าซที่เป็นส่วนผสม อ่านออกว่า อุกกาบาต เยลลี่
ของจริงใช่ไหม
ที่เขาดูอยู่ แม่ว่าลูกคงไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ โอ้ มีส่วนของนิทรรศการ ถ่ายรูปเหรอ นิทรรศการอะไรเยลลี่ ถ้าเรานั่งอันนี้แล้วมันจะบินข้ามโลกได้ไหม รูปนิ่งๆตอนแรกรูปมันเป็นรูปนิ่งๆนะคะหมุนมันวิ่งได้ โอ้ ถ้าเราทำกลับหลังล่ะ
ไม่รู้
เอาลองทำกลับหลังสิ มันก็วิ่งอยู่ดี
แต่มันวิ่งกับหลังกระโดดกับหลังนะแม่
<laughs> ใช่มันวิ่งกลับหลัง
เรามาลองตัวนี้กัน
เอาลองตัวนี้ล่ะ
มันฝืด
หนึ่งสองสาม
คือมันฝืดอะทำไม่ได้
มันฝืดใช่ไหมเสียเสีย
อันนี
ปึ๊บโอ้นกบินนี่ไงนกบิน
้ นี่นี่นี่ต้องบิน
อ่า
ใคร
อ่าอันนี้นกบินเลยชัดเจนเลยว่าบินสองตัวบิน
แล้วสวยด้วย
สวยด้วยเนาะ
ใช่แบบ
มีกบหายด้วยครับ เอาไม้ออกจากปากกบแล้วถูเบาๆจะไม่มีเสียงออกมาจากการสั่นสะเทือนมี เหมือนไหม อันนี้เสียงผ่านท่อเขาบอกว่าพูดผ่านท่อ อาเยลลี่ไปฟังอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวแม่พูดเยลลี่คนสวยแม่รักลูกที่สุดเลย เยลลี่รักแม่ไหม รักแค่ไหนอ่ะ ไปกินข้าวเธอหิวแล้ว <laughs> อันนี้เขาบอกว่า อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ อ่าอุ้ยเท่จัง คืออะไรอ่ะ Jumping Ring อ๋อ เยลลี่อันนี้เขางดให้บริการชั่วคราวเครื่องน่าจะช็อต แต่เรื่องจริงอ่ะเขาน่าจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในนี้แล้วก็ให้ห้ามเราทำโดรนใช่ไหมถ้าทำโดรนปุ๊บมันจะ spark ชุบช็อตเลย แต่อันนี้เขาเขียนว่างดให้บริการชั่วคราวเครื่องน่าจะช็อตอยู่
มันคืออะไรไม่เข้าใจ
อ่า แรงและการเคลื่อนที่ขดลวด เยลลี่แร่แร่หนูน่าจะชอบอันนี้มันแวววาว สวยไหม
แร่จริงๆเนี่ยอันนี้หายากมาก
โอ้ย ใช่ amethyst แม่ชอบ
หนูก็ชอบ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง แร่พลวง อ่านดิหินย้อย อ่านสิ อ่านด้วย
ที่กด
เฟือง อันนี้เขาเรียกเฟือง โอเค อันนี้ อันนี้คือจำลองเบรก อุ้ย เบรกแน่นมาก
ยังไง
มันเบรกตรงไหนก่อน ตรงไหนมันคือเบรก ลองกดสิ มันเบรก มันหยุดตรงไหน นี่นี่นะคะ นำลูกบอลใส่ในชุดทดลองเพื่อสังเกตการเคลื่อนที่ อ่า อ้าว มันเคลื่อนที่กลับมา อันนี้เป็นพวกหินต่างๆนะคะ เด็กๆค่ะ นี่กระดูกไดโนเสาร์จำลองค่ะ มันจะต้องอยู่ในหินแบบเนี้ย หินแบบเนี้ย แล้วเราก็เห็น เอ๊ะ มันกระดูกอะไรอะไรเงี้ย
ตรงนี้ก็มี
อืม
ว่าไอ้หอยวงกลมเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากทะเลได้ด้วยนะ
เหรอ
เวลาเราได้ก้อนหินที่มันเนียนๆแล้วเอาไปทุบมันมีสิทธิ์ที่มันจะเป็นรอยแบบนี้ได้
อ๋อ
อย่างฟันไดโนเสาร์ อย่างฟันไดโนเสาร์
อืม
ของปลอมใช่ไหมเนี่ย
อือหือ ไปทางนู้นทางนู้น
จริงเต็มเลยอยากได้อุ้ยนี่สวย
ลูกฉันสนใจอัญมณี แร่ธาตุต่างๆเยลลี่หินหินรู้จักหินไหม
เราจะได้ ไอ้พวกแบบเนี้ย แบบรอยไดโนเสาร์มันจะมีอยู่ในเนี้ยเราก็แค่แบบตึงตึงตึงออกมาเราก็จะได้แล้วก็ตึงออกมาก็จะได้เป็นรูป
อ่า หินอัก อ๋อ อืม
อายุประมาณร้อยสามสิบล้านปี
เหลือแค่ตรงนี้ลูกเหลือแค่กระดูก อือ โอ้แล้วแม่จะเวียนหัวไหมอ่ะ หันมายิ้มด้วยลูกหนึ่งหนึ่งสองสาม อ๋ออันนี้ถ้าเราได้รับยาเสพติดอ่ะ มันจะ ทำให้ร่างกายตรงไหนเสียหาย เขาจำลองขึ้นมา ถ้าเยลลี่ติดยาเยลลี่จะเปลี่ยนไปขนาดไหน อันนี้จากเยลลี่น่ารัก หวายน่ากลัวจัง มันไม่ดี
พอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับท้องฟ้าจำลองแม่เจี๊ยบไปตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะได้ยินว่าตอนนี้ส่วนของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ได้เปิดโซนใหม่เพิ่มเติมนะคะ
เขาวงกตแม่เหล็ก
อย่าลืมไปตามกันนะคะ คงจะสนุกน่าดูเลยสำหรับพี่เยลลี่แม่คิดว่าจะพาไปปิดเทอมอีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบเนาะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ